ต่อไปเป็นการฟังปอดนะคะ episode ที่ สองจุดสี่ นะคะ การฟังก็สิ่งที่ต้องทำก็จะมีอยู่ สาม อย่างด้วยกันก็คือ การฟังเสียงการหายใจเรียกว่า breath sound การฟังเสียงพูดหรือ voice sound แล้วก็การฟังเสียงผิดปกติ adventitious sound นะคะ การฟังปอดก็จะใช้หูฟังนะคะ เป็นอุปกรณ์ที่เราใช้นะ ก็ใช้หูฟังหรือ stethoscope เนี่ยค่ะ ก็จะมีส่วนประกอบอยู่สองด้านนะ ด้านที่ใช้ฟังนะคะ ก็จะมี chest piece กับ bell นะคะ chest piece ก็คือด้านล่าง ตรงที่มีตรงที่มีแผ่นแผ่นไดอะแฟรมมากั้นไว้นะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นด้าน bell bell ก็เป็นรูปคล้ายระฆังคว่ำลงไป ไม่ได้มีแผ่นฟิล์มกั้นนะคะ นี่ก็จะเป็นตำแหน่งที่ใช้ในการฟัง ก็ใช้ใช้ chest piece วางนะคะ หนึ่ง หนึ่ง เส้นทางตามลูกศรนะคะ ไปเรื่อยๆจนถึงตำแหน่งที่เก้า การฟังเสียงการหายใจก็ต้องสังเกตระยะการหายใจเข้า การหายใจออก ความดัง ช่วงเวลาที่เสียงเกิดจากการหายใจ เสียงผิดปกติหรือแปลกไปจากปกติ และถ้าเกิดเมื่อพบเสียงผิดปกติแล้วเนี่ย ก็ให้หาขอบเขตความผิดปกตินั้นๆ โดยบอกเป็นแลนด์มาร์กนะคะ หรือว่าบอกเป็นตำแหน่งก็ได้ ตำแหน่งที่สาม ด้านขวามีความผิดปกติ ยกตัวอย่างแบบนี้นะคะ การฟังทรวงอกหรือการฟังปอดนะคะ ก็จะฟังจากยอดปอดไปที่ฐานปอดก็คือจากบนลงล่างนั่นเองนะคะ ปอดสองข้างระดับเดียวกันเปรียบเทียบ ระดับตำแหน่งที่หนึ่งเปรียบเทียบหนึ่ง สองเปรียบเทียบสองนะคะ มีแนวในการฟังเช่นเดียวกับการเคาะนะคะ การจัดท่าทำเช่นเดียวกับการเคาะเช่นเดียวกัน แต่ขณะฟังปอดด้านหน้าให้ผู้รับบริการหันหน้าไปด้านตรงข้าม และผู้ตรวจเพื่อป้องกันการหายใจลดกันนะคะ การฟังอันที่หนึ่งก็ฟังเสียงปอดเรียกว่า breath sound นี่ก็จะเป็นเสียง การหายใจเข้าแล้วก็หายใจออก ปอดมีคุณสมบัติในการนำเสียงนะ แล้วก็คาดความถี่ของเสียงหายใจในปอดมายังผนังทรวงอกอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่จะฟังก็ จะประมาณอากาศที่จะเข้าไปได้ว่าเข้าไปได้ลึกเข้าไปได้สุดหรือเปล่านะคะ หายใจเบาไปหรือเปล่านี่เราจะต้องบอกได้หรือว่าหายใจแรงเกินไปนะ ในภาวะปกติลักษณะเสียงที่ได้ยินก็จะเป็นไปตามตำแหน่งของปอดนะคะ ได้ยินตามตำแหน่งต่างๆ มีสามเสียง ก็คือ bronchial หรือ tracheal หรือ tubular breath sound อันนี้ ก็จะเป็นเสียงการหายใจเข้าสั้นออกยาว มีช่วงเงียบอยู่กลางระหว่างหายใจเข้า และหายใจออกนะคะ มีหลอดลมคอ อันนี้จะไม่มีเนื้อปอดอยู่นะ bronchial จะฟังได้บริเวณหลอดลมนะคะ ต่อไป bronchovesicular breath sound ลักษณะเสียงจะดังปานกลาง แล้วก็ออกยาวๆ พอๆกัน เข้าสั้นออกยาว อันนี้จะเป็นเข้ากับออกพอๆกันนะไม่มีช่วงเงียบระหว่างเสียงหายใจเข้าและออก ฟังได้บริเวณซี่โครงที่สองซึ่งเป็นพื้นที่ของเนื้อปอดลงไปนะคะสองและสามด้านหน้านะและบริเวณกระดูกสะบักนะคะ หรือฟังได้บริเวณหลอดลมใหญ่ที่อยู่ใกล้ทรวงอก เสียงที่สาม vesicular breath sound ก็ลักษณะเสียงเบา เสียงหายใจยาว เข้ายาวออกสั้น สัดส่วนประมาณสามต่อหนึ่ง นี้ไม่มีช่วงเงียบระหว่างการหายใจเข้าและออก ฟังได้ทั่วทั้งปอดหรือบริเวณถุงลมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่ปอดทั้งหมดนะคะ ในความผิดปกติเสียงหายใจจะเบากว่าปกติ หรือว่า diminished breath sound แสดงว่ามีการกั้นการนำเสียงออกจากปอดมาสู่ผนังทรวงอกนะ จะพบใน pleural effusion นะคะอันนี้ก็คือเสียงหายใจเบา ต่อไปเสียงหายใจปกติที่พบในตำแหน่งที่ไม่ควรพบ เช่น bronchial breath sound ก็ไปพบบริเวณชายปอด bronchial จริงๆแล้วต้องพบบริเวณไหน อันนี้เราต้องทราบเนาะ อันต่อไปก็คือเสียงหายใจมีลักษณะเปลี่ยนไป เช่น ดังมากกว่าปกติ ก็จะบอกว่ามีช่องว่างเกิดขึ้นในปอดหรือเปล่าที่เพิ่มมากขึ้น ต่อไปเป็นการฟังเสียงพูดหรือ voice sound นะคะ เสียงพูดที่เปล่งออกมาจากลำคอก็สามารถได้ยินด้วยการใช้หูฟังตามจุดต่างๆนะบนผนังทรวงอกของคนไข้นะคะ เสียงพูดที่ได้ยินก็จะใช้หูฟังเรียกว่า vocal resonance นะคะ การฟังเสียงก็จะทำเมื่อคาดว่าน่าจะมี pleural effusion หรือ lung mass นะ ก็ให้เขาพูดแล้วเราก็ฟังดูว่าเสียงเป็นอย่างไรบ้าง เสียงที่ได้ยินจะผิดปกติได้ถ้าเนื้อปอดผิดปกตินะ เช่น bronchophony ก็อันนี้จะดังแล้วก็ชัดกว่าปกติ ก็พบในภาวะที่เนื้อปอดเนื้อปอดผิดปกตินะคะ Egophony ก็มีลักษณะขึ้นจมูก เช่น ให้พูด A กับ E ในภาวะที่เนื้อปอดมันผิดปกติ ก็เราจะได้ยินเป็น อี เอ ไม่ใช่ เอ อี นะคะ กลับกัน ต่อไป whisper หรือ vocal resonance ก็ที่ฟังได้เมื่อผู้รับบริการกระซิบโดยไม่เปล่งเสียงในปอด ที่ปกติจะไม่ได้ยินเสียง แต่ว่าถ้าผิดปกติเราจะได้ยินเสียงนั้นนะคะ หรือว่าให้คนไข้พูดคำว่า ถ้าเป็นฝรั่งก็สั่งว่า เก้าสิบเก้า ถ้าเกิดเป็นคนไทยก็ เก้าสิบเก้า ก็ได้นะคะ เสียงมันจะเบาลงเรื่อยๆ ต่อไปสิ่งที่สามคือเสียงผิดปกติ อันนี้เป็น สำคัญนะต้อง mark ไว้เลย adventitious sound ก็เป็นเสียงผิดปกติที่ปนมากับเสียงหายใจ เสียงผิดปกติอาจเกิดจากปอด หรือเยื่อหุ้มปอดก็ได้ ผู้ตรวจต้องสามารถแยกเสียงที่ได้ยินกับเสียงรบกวนอื่นๆนะ แล้วก็ เช่น เช่น ถ้าเราวางหูฟังไม่สนิท เราจะได้ยินเสียงอื่นแทรก ถ้าเราวางหูฟังเสียดสีกับเสื้อผ้า เสื้อผ้ามีใยที่ไม่เรียบ แล้วเราก็ไปวาง stethoscope ทับ เอา chest piece เข้าไป มันก็จะเกิดการรูดระหว่างไดอะแฟรมของหูฟังกับ เสื้อผ้า ก็ทำให้เราได้ยินเสียงกรอบแกรบก็ได้ ซึ่งจริงคนไข้ไม่มี แต่เสียงที่มันถูกันเกิดจาก ไดอะแฟรมของหูฟังไปสัมผัสกับใยเสื้อผ้านะคะ เพราะฉะนั้นเวลาการฟังปอดก็ให้แนบเนื้อไปเลยนะคะ ไม่ต้องผ่านเสื้อผ้าเนาะ หรือบางทีวางแล้วไปมีเส้นผมอย่างเงี้ย ก็จะทำให้เกิดเสียงพิเศษขึ้นมาได้ เราก็จะฟังผิดนะคะ เสียงที่สำคัญก็อันแรกเลย crepitation หรือ crackle ก็เป็นเสียงคล้ายๆกับ ขยี้ผม เอาเสียงเอาผมมาแล้วก็ขยี้ข้างหู อย่างนั้นจะเป็นเสียง crepitation นะคะ ก็สามารถติดตามฟังเสียงได้ในคลิปที่ส่งให้นะคะ จะมีเสียงต่างๆให้ นอกจากนั้น crepitation ก็ยังแบ่งย่อยไปอีกว่า มีคำว่า fine crepitation กับ coarse crepitation นะคะ fine crepitation ก็จะเป็นเสียงเบา เสียงสูง ระยะเสียงสั้นมาก เกิดในระยะท้ายของการหายใจ ส่วน coarse crepitation ก็จะเป็นลักษณะเสียงค่อนข้างดัง เป็นเสียงต่ำ และระยะเสียงยาวขึ้น เกิดในระยะแรกของการหายใจ จะเป็นหายใจเข้าหายใจออกนะคะ ในผู้สูงอายุอาจจะได้ยินเสียง crepitation บริเวณชายปอด โดยไม่มีโรคใดๆก็ได้ ก็ให้เราฟัง สองถึงสาม ครั้ง หรือว่าให้คนไข้ไอหายใจลึกๆ เสียงนั้นมันก็จะหายไปนะคะ ต่อไปเสียงที่สำคัญอีกเสียงหนึ่งก็คือเสียง rhonchi rhonchi ได้ยินทั้งช่วงหายใจเข้าแล้วก็ออก แต่จะได้ยินชัดขณะหายใจออก เพราะฉะนั้นเราต้องมีสมาธิดีๆว่าตอนนี้ คนไข้หายใจเข้าหรือว่าหายใจออก ลักษณะเสียงจะต่อเนื่องนะคะ เราได้ยินเสียงช่วงยาวและเป็นเสียงต่ำ เสียง rhonchi เกิดจากอากาศ ผ่านลม ผ่านหลอดลมที่ใหญ่ที่มันตีบนะคะ แล้วก็มีน้ำเมือก หรือว่ามี exudate ก็คือสิ่งคัดหลั่งที่มันข้นขวางทางอยู่เป็นระยะระยะนะคะ rhonchi เป็นเสียงต่ำนะ ต่อไปเสียง wheezing เสียง wheezing ก็จะเป็นเสียงที่เกิดขึ้นในช่วงการหายใจเข้าและออก ลักษณะเสียงจะต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะคะ เป็นเสียงสูงวีดวีดนะคะ จะเป็น musical sound คือมี dynamic ขึ้นลง เริ่มจากเบาไปสูงได้อะไรอย่างเงี้ยนะ เสียงคล้ายนกหวีดนะคะ หรือว่าเสียงผิวปากก็เรียกว่า wheezing นะคะ เกิดจากอากาศผ่านหลอดลมเล็กที่ตีบแคบ มีน้ำเมือกหรือว่า exudate เกาะขวางอยู่นะคะ rhonchi หลอดลมใหญ่นะคะ wheezing หลอดลมเล็กนะคะ ต่อไปเสียงที่สี่ก็คือ pleural friction rub ก็จะได้ยินทั้งช่วงหายใจเข้าแล้วก็หายใจออก ลักษณะเสียงคล้ายๆการถูไถ แล้วก็เสียงเนี้ยจะไม่เปลี่ยนแปลงเวลาที่ไอ ถ้าคนไข้ไอไปแล้วยังก็จะฟังได้ยินอยู่นะคะ เป็นเสียงของเยื่อหุ้มปอดที่เสียดสีกัน episode ต่อไปจะพบกับ episode ที่สามเรื่อง Heart Landmark นะคะ คอยติดตามตอนต่อไป